ตอนที่ 80 เปิดร้านใหม่ วันที่ 20 เมษายนท้องฟ้าแจ่มใส หลังจากเตรียมงานกันนานกว่า1สัปดาห์ในที่สุดร้านอร่อย3มื้อ ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ แม้ว่าเขาจะรู้พิธีการต่างๆในการเปิดกิจการในอนาคตแต่ในครั้งนี้เจียงเสี่ยวไปก็ไม่ได้วางแผนอะไรมาก หลังจากเตรียมพะโล้ตุ๋นในตอนเช้าเขาหยิบกระดาษสีแดงออกมาและเขียนป้ายโฆษณา2ใบ ป้ายใบหนึ่งเขียนว่าร้านอร่อย3มื้ออร่อยสุดคุ้มซื้อเมนูพะโล้ตุ๋นรับผัดมันฝรั่งฟรี อีกป้ายหนึ่งเขียนว่าพะโล้ตุ๋นตำรับชาววังเชิญชิมฟรี หลังจากเขียนป้ายโฆษณามา2ใบแล้วเขาให้หวังผิงติดกระดาษที่เขาเขียนลงบนป้ายโฆษณาไม้แล้ววางไว้ข้างถนนหน้าร้านก็เป็นอันเสร็จ เนื่องจากมีพะโล้ตุ๋นขายอยู่ภายในร้านแม้ว่าลูกค้าจะมองเห็นผ่านตู้กระจกได้แต่มันก็ไม่ชัดเจนเท่าตั้งขายที่แผงหน้าร้าน เจียงเสี่ยวไปบอกให้หวังผิงจัดโต๊ะ2โต๊ะที่แผงริมถนนและเลือกพะโล้ตุ๋น5ประเภททั้งผักและเนื้อสัตว์วางไว้ในถาดเล็กๆแต่ละจานมีป้ายเล็กๆระบุชื่ออาหารนอกจากนี้ยังมีไม้ไผ่เสียบไว้ให้ผู้ที่ต่อแถวซื้อผัดมันฝรั่งได้ลิ้มลองรสชาติพะโล้ตุ๋นแสนอร่อยอีกด้วย อย่างไรก็ตามพะโล้ตุ๋นแต่ละอย่างให้ลองชิมแค่ชิ้นเล็กๆเท่านั้นหากใครอยากกินเพิ่มพวกเขาจะต้องเข้าไปในร้าน พะโล้ตุ๋นคืออะไรหรือ ใช่แล้วน่ากินมากเลย มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวด้วย ป้ายเขียนว่าชิมฟรีเราไปลองชิมกันเถอะ ชิมก็ชิม ในยุคนี้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพะโล้ตุ๋นคืออะไรทำให้เมนูตุ๋นที่จะแสดงไว้ได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนด้วยรูปลักษณ์และกลิ่นหอมที่น่าดึงดูดใจ ว้าวอร่อยจังเลย หลังจากลองชิมไปชิ้นหนึ่งใบหน้าของลูกค้าก็เปล่งประกายด้วยความพอใจพร้อมกับพูดว่ารสชาติของมันทั้งเผ็ดและอร่อยตอนแรกฉันคิดว่าผัดมันฝรั่งอร่อยที่สุดคิดไม่ถึงเลยว่าพะโล้ตุ๋นจะอร่อยกว่าเยอะ มันอร่อยจริงๆอร่อยมากขอชิมหูหมูหน่อยสิ หลังจากลองชิมหลายจานติดต่อกันซึ่งทั้งหมดล้วนอร่อยลูกค้าจึงหันไปถามเฝิงเยี่ยนหงว่าพะโล้ตุ๋นเหล่านี้ขายยังไงและราคาเท่าไหร่ เฝิงเยี่ยนหงตอบว่าถ้าลูกค้าอยากซื้อพะโล้ตุ๋นเหล่านี้สามารถเข้าไปที่ร้านและซื้อตามน้ำหนักที่คุณต้องการได้เลย ลูกค้าขอบคุณเธอแล้วเดินเข้าไปในร้าน แต่เมื่อเข้าไปในร้านก็ต้องตกใจ ด้านหน้ามีตู้กระจกใสเรียงเป็นแถวพร้อมช่องเปิดหลายช่องด้านบนภายในมีพะโล้ตุ๋นจัดวางไว้บนถาดอย่างเป็นระเบียบหลากหลายอย่างแต่ละถาดมีพะโล้ตุ๋นกองเต็มและดูดึงดูดความสนใจอย่างมาก บนผนังใกล้ทางเข้ามีป้ายกระดาษสีแดงขนาดใหญ่แสดงชื่ออาหาร เมื่อลูกค้าเงยหน้าขึ้นจะเห็นรายการอาหารประเภทเนื้อสัตว์หัวหมูพะโล้ขาหมูพะโล้หูหมูพะโล้น่องไก่พะโล้ตีนไก่พะโล้ข้อเป็ดพะโล้ไส้เป็ดพะโล้โครงเป็ดพะโล้และเนื้อพะโล้ สำหรับรายการผักได้แก่เห็ดเข็มทองพะโล้สาหร่ายพะโล้หน่อไม้ฝรั่งพะโล้เต้าหู้แผ่นพะโล้และมันฝรั่งพะโล้ รวมแล้วมีอาหารทั้งหมด 14 รายการโดยทั้งหมดไม่ได้ระบุราคาไว้ ลูกค้ามองรายการอาหารมากมายอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกอยากซื้อไปเสียทุกอย่างทำเอาพวกเขาตัดสินใจกันลำบากไม่น้อย ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจได้และคิดว่าหัวหมูอร่อยที่สุดเขาจึงถามว่าเถ้าแก่หัวหมูพะโล้ราคาชั่งละเท่าไหร่ เจียงเสี่ยวไปยิ้มและตอบว่าหัวหมูพะโล้ราคาละ 2.20 หยวน อะไรจะแพงขนาดนั้น ลูกค้าถึงกับตกตะลึงกับราคา เนื้อสดทั่วไปที่ร้านขายเนื้อมีราคาเพียงชั่งละ1หยวนเท่านั้นตอนนี้ราคาเนื้อเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเพียงเพราะมันถูกนำมาตุ๋นดูเหมือนจะค่อนข้างแพงไปหน่อยนะ เจียงเสี่ยวไปอธิบายว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อคุณตุ๋นเนื้อน้ำหนักของเนื้อจะลดลงและเมื่อเรานำเนื้อ1ชั่งไปตุ๋นเราจะได้เนื้อตุ๋นออกมาเพียงครึ่งชั่งเท่านั้นซึ่งการที่คุณซื้อเนื้อตุ๋นพะโล้ของผมไป1ชั่งผมจะได้กำไรได้เพียง2เหมาเท่านั้น ตุ๋นแล้วเหลือครึ่งชั่ง ลูกค้าได้ยินเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเนื่องจากเขาไม่รู้วิธีตุ๋นอาหารจึงไม่รู้ว่าการตุ๋นส่งผลต่อน้ำหนักของเนื้ออย่างไร เจียงเสี่ยวไปกล่าวต่อว่าพะโล้ตุ๋นของผมปรุงด้วยตำรับชาววัง เราใช้เครื่องเทศที่แตกต่างกันมากถึง 28 ชนิดในการตุ๋นในอดีตจะมีแค่พวกจักรพรรดิเท่านั้นที่ได้กินพะโล้ตุ๋นถ้าคุณได้ลองซื้อไปผมมั่นใจว่าคุณจะต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอน รสชาติมันอร่อยมากจริงๆลูกค้าพยักหน้าและถามอย่างลังเลว่างั้นขอลองซื้อครึ่งชั่งได้ไหม แน่นอนคุณสามารถซื้อเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ ตกลงวันนี้ฉันจะซื้อครึ่งชั่ง ได้เลย เจียงเสี่ยวไปตอบรับและหั่นหัวหมูชิ้นเล็กๆชั่งได้6เหลียงก่อนที่เขาจะพูดว่า6เหลียงหรือครึ่งชั่งของคุณ ลูกค้ายินดีและยื่นเงิน 1.10 หยวนให้ทันที เจียงเสี่ยวไปถามว่าให้ผมหั่นมันให้ไหม หั่นเลย ได้ เจียงเสี่ยวไปหั่นหัวหมูตุ๋นเป็นชิ้นบางๆอย่างรวดเร็วก่อนวางมันลงในชามกระดาษจากนั้นหยิบถ้วยกระดาษขนาดเล็ก3นิ้วออกมาเขาตักน้ำจิ้มสูตรลับใส่ถ้วยเล็กปิดฝาแล้ววางไว้ในชามหมูตุ๋นก่อนจะยื่นให้ลูกค้า กลับบ้านไปคุณลองกินกับน้ำจิ้มนี้ดูมันจะอร่อยยิ่งขึ้น ได้ขอบคุณนะเถ้าแก่ นอกจากนี้เจียงเสี่ยวไปยังมอบกระดาษที่มีหมายเลข Z001 เขียนไว้ให้ลูกค้าคนนั้นด้วยโดยกล่าวว่านำสิ่งนี้ติดตัวไปด้วยคุณสามารถเอามันไปแลกผัดมันฝรั่งฟรีที่แผงขายด้านนอก ลูกค้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อได้ยินสิ่งนี้พวกเขารู้สึกเหมือนได้กำไรมหาศาล พวกเขาถือชามพะโล้ตุ๋นและใบคูปองด้วยรอยยิ้มเพื่อไปรับผัดมันฝรั่ง ในปี 1983 ไม่มีถุงพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้ง ดังนั้นเจียงเสี่ยวไปจึงต้องใช้ชามกระดาษเพื่อใส่พะโล้ตุ๋นและมีถ้วยขนาดเล็กพร้อมฝาปิดซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับใส่น้ำจิ้มสูตรพิเศษ แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเล็กๆแต่เจียงเสี่ยวไปก็ไม่รังเกียจตราบใดที่ให้ความสะดวกแก่ลูกค้า ยิ่งไปกว่านั้นกำไรจากพะโล้ตุ๋นก็ค่อนข้างดี หากบอกว่าการตุ๋นเนื้อหนึ่งชั่งจะได้เนื้อตุ๋นครึ่งชั่งนั่นเป็นฝีมือของพ่อครัวทักษะน้อยแต่สำหรับเจียงเสี่ยวไปเขาสามารถตุ๋นเนื้อหนึ่งชั่งได้เนื้อตุ๋นออกมา7 เหลียง กล่าวอีกในหนึ่งถ้าเขาใช้เนื้อ2ชั่งเขาจะตุ๋นเนื้อได้ประมาณ1ชั่งครึ่ง เมื่อพิจารณาแล้วการขายเนื้อตุ๋น1ชั่งจะได้กำไรประมาณ6 เหมา เมื่อมีลูกค้าได้ลองชิมพะโล้ตุ๋นจากแผงขายด้านหน้าก็มีคนเข้ามาที่ร้านมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าพวกเขาจะซื้อมากหรือน้อยเจียงเสี่ยวไปจะให้คูปองที่มีหมายเลขให้กับพวกเขาเพื่อรับผัดมันฝรั่งฟรี1ชาม ด้วยวิธีนี้ลูกค้าบางรายที่เดิมตั้งใจจะซื้อผัดมันฝรั่งหรือฟักเขียวเท่านั้นกลับเลือกที่จะซื้อพะโล้ตุ๋นด้วยเช่นกัน เมื่อพวกเขาได้สัมผัสกับรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของพะโล้ตุ๋นแล้วพวกเขาก็ชื่นชอบมาก นอกจากนี้พวกเขาสามารถซื้อผักพะโล้และรับผัดมันฝรั่งฟรี1ชามด้วยเงินเพียงไม่กี่เหมาเช่นกัน ลูกค้าบางคนที่ตอนแรกซื้อผัดมันฝรั่งอย่างเดียวเมื่อสังเกตว่ามีหลายคนกินเมนูตุ๋นคู่กับผัดมันฝรั่งทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางคนอดใจไม่ได้และลงเอยด้วยการซื้อพะโล้ตุ๋นเพิ่มอีกถ้วย การชิมฟรีและแถมผัดมันฝรั่งฟรี1ชามเมื่อซื้อพะโล้ตุ๋นทำให้เมนูพะโล้ตุ๋นเป็นที่รู้จักของลูกค้าในระยะเวลาอันสั้นและพะโล้ตุ๋นก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เมื่อใกล้เที่ยงชายวัยกลางคนร่างอ้วนคนหนึ่งกินเนื้อหัวหมูพะโล้ในร้านเสร็จแล้วก็เดินไปที่หน้าต่างเคาน์เตอร์และพูดว่าเถ้าแก่เราคุยกันหน่อยได้ไหม ร้านที่ออกแบบใหม่มีพื้นที่รับประทานอาหารสำหรับลูกค้าและด้านหลังกระจกกั้นเป็นเคาน์เตอร์และห้องครัวการจัดวางนี้ทำให้ลูกค้าสามารถเลือกพะโล้ตุ๋นได้สะดวกและยังแยกลูกค้าออกจากพนักงานอีกด้วยซึ่งสามารถรับประกันสุขอนามัยของพะโล้ตุ๋นและเป็นการรับประกันว่าพนักงานขายจะไม่ได้รับผลกระทบ เมื่อเห็นว่ายังมีลูกค้าจำนวนมากที่ซื้อพะโล้ตุ๋นเจียงเสี่ยวไปจังกังวลว่าหากเขาออกไปอาจทำให้ฐานเสี่ยวฟางรับมือกับลูกค้าเพียงลำพังเจียงเสี่ยวไปจึงกล่าวว่าพี่ชายหากคุณมีเรื่องจะหารือก็พูดมาเถอะ ตอนนี้เรามีลูกค้าเยอะมากผมออกไปพบคุณไม่ได้หรอก